สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับ มาชมกันคลิปที่สอง อยู่กับงานเคลียร์ลิงข้างถนนนะครับ ตัดที่ดินขึ้น จะทำถนนนะครับ แคท สามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับผม เงาวับ ไม่ใช่สลักเมื่อกี้นะ หมายถึงสีรถนะครับ ที่เงา <laughs> ดูเลยครับ ช่วงล่างยัง เต็มอยู่เลยอะ ป๊อกเอเฟือง sprocket เนี่ย อีกเยอะเลยอะ ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยอะไรเลยครับ ดูดูตูดดิดูตูด เออสเปคเดียวกับ หัวหน้าจรอยเลยนะ <laughs> โอ้ย แดดร้อนเหลือเกินครับ แคทคันนี้เนี่ย body เขาจะแคบไปหน่อยนะ มันจะไม่บานเหมือนเอ โคมัสุนะครับ เท่าที่อยู่มาเดทอยู่กับแคทแล้วก็โคมัสุมานะ โคมัสุเลย โคมัสุเนี่ยเขาจะ body เขาจะบานกว่า อันนี้จะแคบกว่า แต่ช่วงล่างไม่รู้นะ แต่เรื่องพละกำลังเนี่ย ยกให้คันนี้ไปเลยครับ ยกให้ยี่ห้อนี้ไปเลย ยังไงยี่ห้อนี้เขาก็นำหนึ่งอยู่แล้ว ซูมหน่อยครับ ต้นไม้ข้างหน้าไมโครนั้นต้นใหญ่ๆนะครับ เอาไปเอาเปลือกมันไปย้อมสีแหได้นะ ทำเปลี่ยนเป็นสีแหได้เลย แต่ตอนนั้นเนี่ย <laughs> ใครไม่กล้าจริงก็ ไม่ต้องไม่ต้องเอานะครับ ต้องใจกล้าๆหน่อย ถึงจะไปเอาได้ เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้อ่ะลืมแล้ว เสียงคันเสียงเอเครื่องคันนี้มันนิ่งดีเลย เสียงเงียบเลย อีทอาร์ตก็ไม่มี มีแต่ช่วงล่างแหละเอาอีกเอาอีกเอาอีกจุดนั่นแหละ อีทอาร์ตอีทอาร์ต
ครับ
ครับ
น่าจะตั้ง
เขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่า รถ ทำทางหลวง ครับ เขาจะเอาเขาอยากได้ทรายให้แมคโครตักให้แล้วจะรถไถมาลากเอา
อ๋อ เอาสายไปใส่บ้านนะดิ ไปบอกเขาเลย <laughs> เออลูกค้าเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวขยับไปสักหน่อยครับ อ่ะครับมาชมกันต่อใกล้ๆเลย แต่คันนี้ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ สายเตยไม่มีแตกสีนก็บอกไม่มีรั่ว ช่วงล่างเนี่ย แห้งแก๊ก เยิ้มเยิ้มไม่มีเลย ไม่เหมือนคันที่ถ่ายครั้งนู้นนะครับ เยิ้มทั้งคัน แต่คันนั้นเป็น แคท สามสองศูนย์ ดี นะครับ ไม่มี จี ซี เบาะหลังคนขับนี่ มันจะแคบหน่อยนะหัวเก๋งแคทอะดูเหมือนใหญ่แต่ ไม่ใหญ่นะครับ มันจะแคบ รถอาจารย์นี่กว้าง มันจะสลับกัน หัวเก๋งคมสูตรดูแคบแต่แต่ไม่แคบนะครับ เออถ่ายฝั่งนี้ มันมันสวยนะมันสวยดีอะ โอ้ยร้อนมากเลยครับ ตัวนี้เป็นบุกี้ห้าฟันนะครับ แต่ไอตัวนั้นเป็นบุกี้หกฟัน อันนั้นหนึ่งคิว อันนี้ ไม่ถึงหนึ่งคิวครับ น่าจะ ศูนย์จุดแปด หรือ ศูนย์จุดเก้า ลูกบาศก์เมตรน่าจะได้อยู่ แต่ตัวนี้นี่เขาจะเด่นในเรื่องของบูมอาร์มนะครับ จะใหญ่มาก แดดมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวหุบ เดี๋ยวมา เดี๋ยวหุบ แดดมาอีกแล้ว รถสัญจรตลอดยี่สิบสี่ แต่คนขับเขาก็ฝีมือจริงนะ รถนี่กำลังไม่ตกเลยครับ ทำได้ทั้งวันตลอด เสียง <laughs> เสียงแหกอีกแล้ว น้ำหนักก็ ตีไปเลยครับ ยี่สิบเอ็ด ตัน ตัวนี้ถ้าใครไม่เคยเจอเนี่ย มาเจอครั้งแรก รูปร่างมันก็จะดูอาจจะใหญ่ๆนะ แต่พออยู่ไปจนชินมันก็ธรรมดา แต่ก็คิดไปเองว่ามันหนัก ยี่สิบ กว่าตัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บางคนเนี่ย เท่าที่ผมได้ยินมาตะเลิดไปยี่สิบห้าเลย มันตามจริงมันไม่ถึงนะครับ มันหนักแค่ ยี่สิบเอ็ด ตัน ถึง ยี่สิบ คลิปนี้เอาแค่สิบนาทีพอครับ ร้อนไม่ไหวแล้ว เออทำคันกั้นน้ำแม่เขาด้วยนะ อาจารย์ไม่ไม่ไม่ได้อยู่นครสวรรค์แล้วครับ ไป สุโขทัย โรงงานน้ำตาลนะครับ โรงงานน้ำตาลสุโขทัย ไม่รู้ว่าปีไหนถึงจะได้เจอ ปีนี้ไม่มีโอกาสได้เจอแน่นอนครับ ปีหน้าจะได้เจอหรือเปล่า มันต้องมีสักวันแล้วครับ อ่ะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ลาไปกันแคทนะครับ สวัสดีครับ ลาไปครับแคทเลย ครับผม สวัสดีครับ